สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ นี่คือสวนป้าค่ะ สวนป้าบัวค่ะ ป้าบัวมาสวนเนาะแล้วก็จะเดินกลับบ้านค่ะ เพราะว่ายังขับรถไม่ได้เนาะตอนเช้าลูกมาส่ง ตอนนี้ตอนกลับเดินกลับเองค่ะนะคะ ไปค่ะ เดินไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศหน้านี้สมัยก่อนเนาะปักเบ็ดปลาช่อนน้อย ปักเบ็ดปลาช่อนน้อยกลางวันนี่ปลาช่อนน้อยจะปากไว นอนแล้วก็นอนเล่นอยู่บนกระท่อมนะคะ กระท่อมห้างนาเรานี่แหละ แล้วก็ปักเบ็ด <laughs> แล้วก็ได้สักพักแล้วก็ไปเดินยามเบ็ด เคยค่ะ เคยมาปักเบ็ดเหยื่อไส้เดือนนี่แหละเนี่ยค่ะ พาเดินเนาะชมบรรยากาศ เขาลูกนี้น้องปอบอกว่าเป็น signature signature <laughs> ก็แปลว่าอะไรก็ไม่รู้จัก ก็ประมาณ 3 กิโล ถึงบ้านประมาณ 3 กิโลเดินไปค่ะ สมัยก่อนก็เดินค่ะคุณผู้ชม มาระยะหลังเมื่อ 10 ปีมานี่แหละ 10 ปี 15 ปีมานี่แหละ เขาไม่เดินกันละ ใช้รถกัน สมัยก่อนนี่เดินค่ะ เดินมาเดินกลับ มาใครจะมาเดินเป็นเพื่อนป้าบัวก็มาเดินด้วยกัน ชมธรรมชาติ ข้าวโพดมูเซอร์ พี่น้องมูเซอร์ เขาทำข้าวโพด ของเขาเป็นฝักอ่อนละ ของเรากำลังหยอด นี่พริกขี้หนู พริกขี้หนูข้างทาง เนี่ยเขาชอบอยู่ใต้ร่มเงาแบบนี้แหละ อยู่ใต้เนี่ยค่ะ ต้นไม้ใหญ่ เนี่ยค่ะ พริกขี้หนู เขาเกี่ยวข้าวกัน นี่แหละค่ะทำนาก็ไม่พร้อมกันหรอกค่ะ ใครสะดวกใครพร้อมก็เกี่ยวก่อนหว่านก่อน อยู่อย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าเขารับซื้อตลอด ลานเปิดตลอด น้ำก็มีตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ใต้ต้นกระบกใหญ่ กระบกต้นนี้จะเปลือกบางผ่าแล้วได้เนื้อดีจัง อุ้ยเต็มไปหมดเลย แบบ มันร่วงลงมาลูกสุกร่วงลงมาแล้วทีนี้เนื้อมันก็ ละลายไปหมดแล้วเนาะก็เหลือแต่ลูกมัน <laughs> เดี๋ยวก่อนจะเอาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน นี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มาเก็บแบบนี้ละค่ะ แล้วก็ไปตากแดดนะคะ ตากแดดอีกแล้วก็ผ่า เนี่ยค่ะ คือกระบอก เนี่ยค่ะ <laughs> ตอนนี้แดดดีค่ะ เขารีบเกี่ยวข้าว เดี๋ยวตอนบ่ายๆฝนก็มาแล้ว ค่ะ ฝนมานี่มาอย่างแรงเลยค่ะ เมื่อวานนี้ตกหนักมาก แดดดีจังค่ะ เขารีบเกี่ยวข้าว เจอเห็ดโคนสักดอกสองดอกเนาะเอาไปตำน้ำพริกเนาะ เดินมาถึงหน้าฝายแล้วค่ะ นะคะคลองน้ำไหล นะคะน้ำอุดมสมบูรณ์มากเลย เสียงน้ำดังซ่าซ่า ว่าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวน้ำตกคลองลานสักหน่อย ยังไม่มีโอกาสได้ไปแขนไม่ดีนี่ก็ คงยังไม่ได้ไป เนี่ยค่ะ แหล่งน้ำที่ ผันน้ำไปทำนาเนาะนะคะ ข้ามฝายมาแล้วค่ะนะคะ ด้านนี้เขาก็กำลังทำ เขาเรียกอะไรอะจำนะเนาะจำนะขี้เทือกไว้ หว่านข้าวนั่นแหละ อันนี้เขาเรียกฝั่งนาบ้านค่ะ ที่นู่นที่เกี่ยวอยู่นู่นเขาเรียกคลองด้วนค่ะ ที่นาป้าบัวอยู่นู่นเขาเรียกคลองด้วนเนาะ เนี่ยค่ะ คนเกี่ยวก็เกี่ยวคนหวานก็หวานอันยังท้องอยู่ก็มีเนี่ยค่ะ แบบนี้แหละเขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของชาวไร่ชาวนาค่ะ ที่นี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ค่ะ คือมีนาแล้วก็มีไร่เนาะไร่เขาก็ทำมันสำปะหลัง มันก็เปิดร้านตลอด ขุดขายได้ตลอด แล้วก็มันก็ราคาดีด้วยค่ะ ภาพจะสั่นหน่อยนะคะป้าบัวเดินแล้วก็ไม้กันสั่นอันเก่าค่ะ อันใหม่ใช้ยังไม่เป็นค่ะ นาอันเนี้ยมันน้ำไม่แห้งสักทีค่ะ เวลาเขาหว่านข้าวแล้ว ข้าวรวงสวยสวยรถก็ลงเกี่ยวไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นสระค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นบ่อปลาเป็นเนี่ยค่ะ แล้วเขาถมเนาะรถเกี่ยวข้าวมันก็ลงไม่ได้ แล้วก็น้ำก็ไม่เคยแห้งค่ะเนี่ยค่ะ แล้วเขาเอาข้าวก่ำข้าวก่ำจริง ๆ ค่ะนะดูสิดำๆนะต้นดำๆนะมาหว่าน แล้วไม่ค่อยขึ้นเนาะมันเป็นน้ำเนี่ยค่ะรถก็ลงเกี่ยวให้ไม่ได้ ข้าวก่ำใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะเนี่ยผ่านมานี่ก็เลยพาดูอันนี้ <laughs> เนี่ยค่ะป้าบัวเรียกลูก ภาษาบ้านนอกเรียกบักขอม เนี่ยถ้าลูกสุกมันจะหวานค่ะ เนี่ยค่ะ ดกมากค่ะเนี่ย เป็นผลไม้บ้านๆเนี่ยค่ะ ดกอุ้ยดก บักคอม บักคอม แต่ภาษาไทยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนาะเนี่ยค่ะ มาถึงสวนยูคาป้าบัวแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ที่ทำคลิปตัดหญ้าไว้ค่ะ ตัดหญ้าให้ยูคาเนาะรกมากๆ นี่ตัดหญ้าไปแล้วรกอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะหญ้าหน้าฝนเนาะรกมาก อันนี้เป็นยางนาค่ะ ยางนา10ต้นนะคะยูคาปลูกไว้ประโยชน์หลายอย่างประโยชน์มากมายค่ะ เผาถ่านก็ได้ทำฟืนก็ได้ทำโรงเรือนก็ได้นะคะ ขายก็ได้ค่ะ ใกล้ถึงบ้านละ อันนี้เป็นต้น สวนยูคายางนาของป้าบัวค่ะเนี่ยค่ะถึงบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะคะ มาถึงบ้านฝนตกแล้วค่ะ เดี๋ยวเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนฝนตกพอดีเลย นะคะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับป้าบัวค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ หลานจ๋าจ๋า